ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับ Guru Cuckoo แม่หมอสมัครเล่นอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมา ดูดวงดาว ที่มีผลเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนโดยประมาณนะคะ บวกลบ 2-3 วันค่ะ แล้วแต่ตำรานะคะ บวกลบ 2-3 วัน เดือนสิงหาคมอะค่ะ วันที่ 3 สิงหาคม ดาวศุกร์จะย้ายอีกนะคะ ดาวศุกร์ย้ายจากพฤษภไปราศีมิถุน วันที่ 20 ดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารที่อยู่ราศีมีนจะย้ายไปราศีเมษแล้วนะคะ และที่สำคัญดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวราศีตุล หรือดาวเจ้าเรือนนะคะ ได้ย้ายนะคะ วิ่งไปเลยค่ะ วิ่งไปอยู่เรือนสุภะ อยู่ภพสุภะคู่กับอะไรเอ่ย คู่กับราหูนั่นเอง นะคะ และยังไม่พอดาวศุกร์ยังเล็งดาวเสาร์ด้วยนะคะจำได้ใช่ไหมคะ เสาร์กับราหูเป็นเหมือนดาวดวงเดียวกัน ถ้าเป็นคนก็คนเดียวกันนะคะ จะเป็นส่วนหัวกับส่วนหาง ส่วนหัวกับหางนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ อย่าลืม ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงาม ดาวแบบลันลาค่ะ ถ้าเป็นคนก็คนลันลาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน หรือดาวประจำตัวนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายไปอยู่เรือนเดียวกับ ราหูนะคะ ที่สุภะก็หมายถึงว่า ชาวตุลนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองแฮปปี้โล่งโปร่งเลยนะคะ แล้วยิ่งถ้าทำอะไรที่มันเทาๆอะค่ะ เหมือนเล่นหวยอะไรเงี้ยค่ะ อ๋ออันนี้ดีนะคะ ส่งผลดีมาก เพราะว่าดาวเสาร์ส่งกำลังมาให้ดาวราหู หนุนกันนะคะ จะหนุนจะเกื้อกัน และดาวพฤหัสถอยหลังมาที่ภพสหัชชะที่ราศีตุลนะคะ ดาวเสาร์ก็ถอยมา ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุ ถอยมาอยู่สหัชชะนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะราศีตุล มีเกณฑ์ดีเรื่องการเงินนะคะ การเงินจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ให้วางแผนการใช้เงินดีๆนะคะ หรือบางครั้งติดขัดแต่ก็ไม่รู้ว่ามายังไงนะคะเงินอะ ก็ เรื่องการงานก็ดีค่ะ ทำงานอะไรนะคะ เพื่อนหรือคนรอบข้างครอบครัวใกล้เคียงให้การสนับสนุนดีนะคะ ครอบครัวก็ดีเพื่อนก็ดีค่ะสนับสนุนดีทุกอย่างเลยนะคะแต่ระมัดระวังนิดนึง เรื่องการลงทุนกับเพื่อนคู่ค้าเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะไปขัดผลประโยชน์มีปากเสียงกันต้องทำสัญญาดีๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลัง แล้วก็ ดาวอังคารโคจรเข้าปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ก็ถือว่าดีมากนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องคู่ค้า คู่หุ้นส่วนให้ดีนะคะการเงินจะดีมากนะคะ การเงินดีค่ะไหลมา เหมือนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะช่วงนี้ แล้วคนรอบข้างจะช่วยเหลือนำโชคมาให้ด้วยนะคะ อาจจะได้ลงทุนเรื่องงานขยายงานเพิ่มขึ้นอีกนะคะเหมือนถ้าค้าขายก็จะได้เพิ่มสาขาเพิ่มอีก ได้กำไรดีค่ะก็เลยขยายสาขาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีข้อแม้อีกนึงนะคะ ดาวศุกร์อะค่ะเป็นดาวแห่งความลันลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ย้ายไปอยู่สู่พระร่วมกับราหูทำให้คุณจะมีรู้สึก ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเขาเรียกอะไรนะหื่นนะคะ หื่นมากขึ้น ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะถ้าคุณไม่พร้อมมาระวัง จะไปทำให้ผู้หญิงท้องนะคะแล้วจะเกิดปัญหาสังคมผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะระวังให้ดี ถ้าไม่พร้อมอะค่ะแต่คุณจะได้ลูกเลยนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมเนี่ยค่ะ ชาวตุลจะวุ่นวายไปนิดนึงนะคะ แต่หลัง16ไปแล้วค่ะดีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพุธ ดาวพุธโคจรมาอยู่เรือนการงานนะคะ ครึ่งเดือนหลังอะค่ะ ติดต่องานอะไรก็สำเร็จนะคะเจรจาดีหมดเลยค่ะ พูดนิดๆหน่อยๆก็ได้งานได้เงินค่ะเจรจาดีมากต่อรองนี่โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทำให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าง่ายๆเลยนะคะ ดาวอังคารเข้าเกษตรของตัวเองทำให้การเงินคล่อง แล้วก็ดาวอังคารอ่ะเป็นเจ้าเรือนคู่ครองก็ happy ค่ะเรื่องคู่นี้ happy มากเลย แล้วก็จะมีอะไรอีกแต่ให้ออกกำลังกายนะคะระวังรักษาสุขภาพให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ความรัก ระวังนะคะคนโสดระวังจะไปรักคนมีเจ้าของแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ไปรักคนมีเจ้าของแล้วคุณจะเจอคนถูกใจมากนะคะให้เลือกดีๆ แค่นี้เอง ให้คุณไปทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญหรือสวดมนต์ค่ะ เสริมดวงนะคะ แล้วคุณจะเฮงค่ะ เฮงเฮง ค่ะวันนี้ขอจบ ราศีตุลย์ไว้ก่อนนะคะ อ๋อนิดนึง ดาว เด่นๆนะคะ เดือนนี้ดาวเด่นๆประจำเดือนสิงหาคมของชาวตุลก็จะมี ดาวศุกร์ค่ะ มีดาวศุกร์ มีดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ก็คือ6ดาวอังคารก็คือเลข3นะคะ คู่นี้เด่นมากค่ะ แล้วก็ ดาวศุกร์กับราหูค่ะ6กับ8ค่ะเด่นมากเลย เขามาเป็นคู่นะคะ มีสำหรับชาวราศีตุลย์นะคะ ดาวคู่ที่เด่นมากก็คือ ศุกร์ก็คือเลข6อังคารก็คือเลข3ค่ะอังคารเป็นดาวประจำเรือนการเงินของเขาอะค่ะ ศุกร์เป็นดาวประจำตัวแล้วก็อีกคู่นึงก็คือ6กับ8เข้าเรือนศุภะนะคะ8ก็คือราหูศุกร์ก็คือ6นะคะ และอีกคู่หนึ่งอะค่ะคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์5กับ7ค่ะจะมี5 7 6 8 6 3 9 3ก็ได้ค่ะ มาคู่กันเลยนะคะค่ะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ราศีต่อไปนะคะกับดวงดาว